สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับออกัสแฟมิลี่สบาย วันนี้น้องออกัสจะมารีวิวน้องเป็ดนะคะ วันนี้น้องออกัสได้ของเล่นมาใหม่นะคะ จากคุณพ่อค่ะ
ไอ้ต้าไม่เอารางวัลใช่ไหม
อันนี้ก็จะเป็นน้องเป็ดน้อยนะคะ น้องออกัสตั้งชื่อว่า
รางวัลใช่ไหมลูก
เป็ดน้อย
คนนี้เขาไม่มีชื่อว่ะ
นี่นะคะจะมีแล้วเราจะไปดูกันเครื่องแต่งตัวเครื่องทรงเครื่องของน้อง เป็ดกันเลย อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ เราจะมีแว่นตา แล้วเราก็จะมีชุดสองชุดนะคะนี่จะเป็นเสื้อคลุม ชุดที่สอง นะคะจะเป็นเสื้อแบบใส่ไม่มีไม่ใช่เสื้อคลุมนะคะ มันจะเป็นเสื้อแบบ ทำจากไหมพรมนะคะ เสื้อมันจะเป็นใส่เสื้อแบบนี้ค่ะ ไปใส่เสื้อยืดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นมีกระเป๋า จะมีสีน้ำตาลแล้วก็สีน้ำตาลอ่อนนะคะ น้องกัดคันมือค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่คาดหัวนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ คนก็ใส่ได้นะคะ อันนี้จะมีสีชมพู โอ้ยผม
พีท
มีสีชมพูแล้วก็สี น้ำตาล เทาๆนะคะ
รับอะไรป่ะเนี่ย
อ่ะ เราเริ่มแต่งตัวกันเลย วันนี้เราจะแต่งตัวชุด แรกกันเลย ชุดแรกนะคะจะเป็นเสื้อคลุม
เอ้ย
เสื้อคลุมอย่างแรกเราก็จะใส่
พรุ่งนี้
เสื้อก่อนเลย
นี่เลิกการพักเลย
กระเป๋าเราจะใส่ที่หลัง กระเป๋าเราจะใส่ที่หลัง ก็จะเอาแขนน้องออกมาแบบนี้นะคะ ต้องเอาของน้องออกมา แล้วก็ก็ต้องเอา แขนน้องออกมาแบบนี้ค่ะ ก็ดึงเสื้อ นี่ จะเป็นประมาณเท่านี้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกระเป๋า จะใส่ทางหัวนะคะ จะใส่ยากนิดนึงค่ะกระเป๋า
ร้านเสื้อผ้านี่ใส่ยัง
ยังไม่ใส่ค่ะ ยกเว้นชุดนอนนะแม่ นี่เดี๋ยวน้องก็ทำอะไรให้ดูนะคะทุกคน ขั้นตอนนี้น่าจะยากนิดนึงนะคะ
สิบสองไง
น้องก็สั่งจาก Shopee นะคะ
พูดเราไม่ฟังรู้เรื่อง
ต่อไปเราก็จะใส่ แว่น นะคะ
วันจันทร์
มาเรามาใส่แว่นกันเลยนะคะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ต้องใส่แว่นให้เป็ดสิ โอ้ยเราเอามาใส่ เขาจะมีขายชุดแยกด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นชุดแยก ส่วนนี้จะเป็นชุดของมันอยู่แล้วนะคะ แว่นก็มากับมันอยู่แล้วนะคะ อืม แว่นเขาแพ็คดีมากค่ะแว่นไม่แตกด้วย
โคตรแฟร์
นี่ค่ะ แล้วก็จะมี แล้วก็จะใส่ โอ้ ต้องใส่อันนี้สิ
ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย
ก่อน น้องกัดแกะมาเลย
อะไรไป
ฮะ
เปิดพัดลม
ไปตรงไหน ปลั๊กอยู่ไหน
มาแม่ทำเอง
ครับ
เอาที่ชาร์จแบตให้แม่ด้วยนะแม่จะเสียบทีเดียวกัน
ฮะ
แม่หยิบที่ชาร์จแบตให้แม่ด้วย
มันอยู่ไหนเหรอ
นี่นี่นี่
ก็หยิบให้แม่หน่อย
จะเป็นประมาณเท่านี้ค่ะ
ทำทรงมั้งถามได้
เดี๋ยวมาต่อ อี พี สองนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องกุ๊กออกัสด้วยนะคะ
นะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อยู่ตรงไหนวะ